สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับการนำเสนอเหรียญของหลวงปู่บุตตาปัญญาธโรเจจิอายุยืน 111 ปี 6 แผ่นดินหรือ 6 รัชกาลนะครับ ก็เป็นการนำเสนอวัตถุมงคลของหลวงปู่บุตตานะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น เสมา ยืนหรือเสมาอายุยืนนะครับ เรียกเสมายืนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวเหรียญกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาอายุยืนหรือเสมายืนนะครับเพื่อนๆ เป็นรายการที่ 18.27 นะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ 3 องค์ต่อลังนะครับ ส่วนจำนวนลังไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วลงยาขอบแดงนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วรุ่นเนื้อที่เขา บอกว่าเข้มขลังที่สุดในบรรดา วัตถุมงคลนะครับ เพราะการปลุกเสกจะเข้าได้ดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ยืนถือไม้เท้านะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ
ตบเราที่สองเอาให้เมย์ไป ไม่ใช่ปากกา
ข้างล่างก็จะเป็นมีปลาอยู่2ตัวนะครับ กระหนกข้างลงยาสีแดงสวยๆเลยนะครับเพื่อน
อ๋อที่สอกดเนี่ยเขาทำงี้
ๆอาจจะขยับเร็วไปนิดนึง
เขาหมุนเอาเขาหมุนเอา
นี่นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับสวยๆเลยนะครับ
เออ
ซูมอีกได้เปล่าวะ
เฮ้ เฮ้
สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆสวยๆเลย
อย่าไปทาต่อยกันเจ็บนะน่ะได้เลือดเลยนะ
ครับอาจจะขยับไวไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปชมตัวเหรียญด้านหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆ
ก็แจกแมสเลยเอาแมสไว้ใช้
ด้านหลังก็จะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ
เอาไปใช้ไว้ให้นี่ไว้ให้นี่
นะครับ อยู่บนราหูอมจันทร์นะครับ นี่เดี๋ยวซูมนิดนึง ใกล้ๆเลยนะครับ เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ นั่งอยู่บนราหูอมจันทร์นะครับ ข้างบนก็ ฝั่งขวาต่อโค้ด178 ไว้นะครับ เป็นโค้ดจำนวนการสร้างนะครับใต้เลข178 มานะครับ รอบท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นอักขระล้อมรอบอยู่นะครับ ข้างล่างฝั่งขวา ต่อโค้ดผู้สร้างหรือโค้ดไว้โค้ดวัดครับ เป็นโค้ดผู้สร้างหรือโค้ดวัดไว้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนหลวงปู่ปุดดาปัญญาธโรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้ว พ.ศ. 2564 นะครับเพื่อนๆ
เอาแมสไปให้ใช่ไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เสมาอายุยืนหรือเสมายืน เนื้อตะกั่ว ลงยาขอบสีแดง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ
ระบายสี
เจ้าของไม่มีแมว